สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้หนูกินทาโก้ครับ
ครับผม แล้วหนูใส่อะไรหรอก
หนูใส่มินท์ครับ
ภาษาไทย
เนื้อครับ
ครับเก่งมากลูก ใส่อะไรครับอันนั้น
ผักครับ
ครับ
ใส่ชีสครับ
ชีสครับลูก
ใส่มะเขือเทศครับ
ครับผม เนี่ย
อะโวคาโดครับ
ครับ
แค่หนึ่งไปก็
อะไรมะนาวไหมบีบมะนาวไหม ไม่บีบก็ไม่เป็นไรมีซอสโอเค
ไม่อยากบีบครับ
กินซอสก็ได้ ใส่ซอสของพี่ใจลงไป
ไม่อยากให้มันหกครับ
ครับเก่งมากลูก ไหนลองชิมฝีมือตัวเองสิ
มาชิมแล้ว
พี่ใจกินให้พี่ใจกิน
โอเค
แซ่บบ่
ขอบคุณมากครับ
รักพี่ใจครับ
คนครับที่เราเตรียมครับ
ครับผม ครับผมเขาขอบคุณที่เตรียมให้เขากินครับ